ประมาณนี้นะคะ เราจะแบแบออกนะสาคูลงไปค่อยๆกำเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดเต็มที่ป้าเก๋เปิดไฟแรงสาคูเราก็สุกเรียบร้อยสาคูของเรามันวาว สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าเก๋ขอแนะนำนะคะ สาคูไส้หมูสูตรโบราณค่ะทำอย่างไรให้สาคูใสทำอย่างไรให้ไส้หอมอร่อยและนุ่มกลมกล่อมน่ารับประทาน ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อยๆของป้าเก๋แฟมิลี่ด้วยนะจ๊ะ ตามเข้าครัวเลยค่ะ มาดูส่วนผสมแรกกันเลยนะคะ กระเทียมสับค่ะ อันนี้ป้าเก๋จะเตรียมไว้เพื่อเป็นกระเทียมเจียวนะคะสำหรับทาค่ะไชโป๊หวานค่ะ วันนี้ป้าเก๋เลือกไชโป๊หวานสับนะคะ ชิมแล้วไม่ต้องล้างเลยค่ะนะคะ ถ้าใครไม่มีนะคะ ใช้ไชโป๊หวานที่เค็มก็ต้องล้างให้สะอาดนะคะ เอาความเค็มออกนะคะ ถ้านั้นไส้ของเขาเนี่ยก็จะเข้มข้นจนเกินไปค่ะ แล้วก็ตัวหมูสับค่ะ แบบนี้เราทำคือแบบสูตรโบราณนะคะ ใส่หมูสับแต่ตามท้องตลาดที่ทั่วไปที่เขาขายเนี่ยเขาจะไม่ใส่หมูสับนะคะ มีไชโป๊กับถั่วแล้วก็เครื่องปรุงเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ ตัวต่อมาเลยเป็นถั่วลิสงนะคะป้าเก๋ก็คั่วเองค่ะ ตัวนี้นะคะถั่วลิสงที่เราคั่วเองนะคะ จะมีความมันนะคะ แล้วก็มาโขลกนะคะ จะมีความมันออกความมันหอมระเหยจากผิวถั่วนะคะ ก็จะทำให้ถั่วแล้วก็เครื่องผสมเราเนี่ยหอมมากขึ้นนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นสามเกลอค่ะพริกไทยดำนะคะ กระเทียมสับแล้วก็ รากผักชีค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวป้าเก๋ก็จะมาโขลกส่วนแรกเลยรากผักชีค่ะ อันดับแรกป้าเก๋ก็จะช่วยเขาก่อนนะคะ คือหั่นให้เล็กๆ มันจะได้โขลกง่ายๆตำละเอียดเร็ว จากนั้นใส่พริกไทยเลยนะคะ เราจะเลือกส่วนผสมที่ตำยากที่สุดนะคะ ให้ละเอียดก่อน แล้วก็ส่วนต่อไปก็ตามลงมาก็คือพริกไทยดำค่ะ ป้าเก๋เลือกใช้พริกไทยดำเพราะว่าจะเกิดความหอมนะคะ แล้วก็ทำให้รสชาติอาหารเข้มข้นมากกว่าพริกไทยขาวนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ จากนั้นนะคะป้าเก๋จะใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมเราสับแล้วก็จะโขลกให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมกระเทียมเจียวกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ เปิดไฟอ่อนค่ะ จากนั้นใส่กระเทียมลงไปค่ะ ค่ะ กระเทียมเราก็เหลืองได้ที่แล้วนะคะ เราจะไม่ปล่อยให้เหลืองมากกว่านี้นะคะ แค่นี้พอแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราตักกระเทียมออกเลยจ้า นี่สาเหตุที่เราเอากระเทียมเข้านี้นะคะ เพราะว่าน้ำมันมันจะร้อนอยู่นะคะ เดี๋ยวก็จะทำให้กระเทียมเราเหลืองขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะป้าเก๋ใส่น้ำมันที่กระทะเลยค่ะ ใส่สามเกลือลงไปเลยค่ะ เราใช้ไฟอ่อนนะคะ ช่วงนี้ ผัดให้เหลืองหอมนะคะ จากนั้นป้าเก๋จะใส่เนื้อหมูลงไปเลยจ้า ช่วงนี้เรายังใช้ไฟอ่อนอยู่นะคะ เพื่อให้หมูนะคะสุก นะคะ ถ้าไฟแรงนะคะ ก็ทำให้หมูจับตัวเป็นก้อนค่ะ พอหมูเริ่มสุกแล้วนะคะป้าเก๋ก็จะใส่ไชโป๊หวานเลยจ้า ใช้ไฟอ่อนอยู่นะคะ ค่ะ จากนั้นเราใส่ถั่วลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปจ้า จากนั้นเราชิมรสเลยนะคะ ไส้ก็จะโอพอแล้วค่ะ แห้งแล้วกระทะป้าเก๋เริ่มไหม้ปิดไส้นะคะจะออกรสหวานนะคะ หวานเค็มนะคะอย่าเพิ่งเติมซีอิ๊วขาวนะคะ เราชิมให้ได้รสก่อน จากนั้นนะคะ เราตักใส่ถ้วยนะคะทำให้ เนื้อไส้ของเขาเย็นก่อนนะคะประมาณนะคะ เราจะมาแช่สาคูค่ะ เทน้ำลงไปเลยจ้า เราจะแช่ประมาณ 20 นาทีนะคะ ใส่น้ำไม่ท่วมเลยค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาปั้นไส้กันก่อนนะคะ ไส้เราก็เย็นแล้ว ถ้าไส้ใหญ่ขนาดนี้ป้าเก๋คงจะได้กำไรนะ เอาออกสักนิดนึงค่ะ ไส้ใหญ่เกินไปไหมเนี่ย ประมาณนี้นะคะ กำ เราปั้นไส้เสร็จเรียบร้อยนะคะ บางลูกก็ใหญ่บ้างเล็กบ้างเนาะตาเหลตาเข เสร็จแล้วเรามาปั้นสาคูกันเลยจ้า ก่อนที่เราจะไปนึ่งนะคะ เราเตรียมใบตองแล้วก็ฉีกให้เป็นรูเพื่อไอน้ำจะได้ลอดผ่านขึ้นมานะคะ ทุกใบ จากนั้นนะคะ เราก็ใช้น้ำมันเจียวนะคะ ที่เจียวกระเทียมเมื่อสักครู่ค่ะทาใบตองนะคะ ต่อมานะคะเรามาปั้นสาคูค่ะ เราจะแบแบออกนะคะเอาสาคูลงไปค่ะ แล้วก็ กดลงไปนะคะ ค่อยๆกำค่ะ ตอนนี้นิดนึงนะคะป้าเก๋จะไม่ชอบสาคูหนา ให้ปิดเนื้อไส้สาคูให้หมดนะคะ จากนั้นนะคะได้ลักษณะแบบนี้เราก็ไปวางที่ลังถึงค่ะ เราปั้นสาคูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างปั้นป้าเก๋ก็เตรียมน้ำนะคะ ใส่ลังถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดเต็มที่ค่ะป้าเก๋เปิดไฟแรงนะคะ แล้วก็เอาสาคูลงไปนึ่งเลยค่ะ เราจะนึ่งประมาณ 10-15 นาทีนะคะ จากนั้นนะคะเราเตรียมใบตองนะคะ หรือภาชนะที่จะเอามาใส่นะคะทาน้ำมันเจียวกระเทียมนะคะป้าเก๋นึ่งไปประมาณ 10 นาทีนะคะ สาคูเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราปิดแก๊สค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะแซะเลย นี่ขนาดป้าเก๋เว้นช่องว่างแล้วนะเนี่ย ก็ยังติดกันนะคะ แต่มันก็ยุบตัวค่ะ ทาทุกลูกเลยนะคะ จะทำให้สาคูของเรานะคะ มันวาว แล้วก็ไม่ติดกัน ก็เกลี่ยออกมาเป็นลูกๆอย่างนี้เลยนะคะ ทาไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาใส่ในจานที่เราจะเสิร์ฟนะคะ วันนี้ป้าเก๋อุ้ยเหนียวดีนะใสดีมากเลยจ้า ถ้าใครไม่ชอบใสนะคะ สามารถใส่น้ำตอนที่เราจะทำแช่สาคูนะคะ ใส่น้ำน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะป้าเก๋ชอบใสๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเรามาจัดจานนะคะ เสิร์ฟพร้อมสลัดนะคะ พร้อมกับผักชีนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูค่ะ วันนี้ป้าเก๋ก็มีพริกจินดานะคะ อาจจะเผ็ดเล็กน้อยแต่เราก็ทานได้ค่ะเขาเรียกอะไรพริกที่อ่อนๆนะคะ ความเผ็ดก็จะน้อยลงค่ะ เรียบร้อยค่ะ หน้าตาดีไหมคะ หน้าตาดีอย่างเดียวไม่พอนะคะ ต้องรสชาติอร่อยด้วยค่ะ หากค่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ป้าเก๋ด้วยนะจ๊ะ